แน่นอนว่าจะไม่พูดถึงความเชื่อในแถบท้องถิ่นนี้เลยก็ไม่ได้ครับ เพราะว่าชาวบ้านแถวนี้เขาพูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่าที่นี่มีอาถรรพ์อยู่จริง ใครที่คิดจะมาลองของเนี่ยไม่ควรเป็นอันขาดครับ มีตำนานเรื่องเล่าครับเกี่ยวกับนางใบแบกครับ นางใบแบกปวารณาตนครับ บอกว่าจะดูแลรักษาปราสาทแห่งนี้ด้วยชีวิตนะครับ จนกระทั่งวันหนึ่งนางใบแบกเนี่ยได้เสียชีวิตลงนะครับ ดวงวิญญาณของเธอเนี่ยก็ยังคงปกปักรักษาปราสาทใบแบกอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าน่าแปลกครับคุณผู้ชม เพราะว่าปราสาทแห่งนี้ถูกค้นพบมาตั้งแต่ พ.ศ. 2400 กว่าๆ นะครับ เกือบเป็น 100 ปีมาแล้วเนี่ย ไม่มีใครรู้จักเลย กระทั่งหลังเหตุการณ์ปะทะล่าสุดที่ผ่านมาในเดือนกรกฎาคมปี 2568 เนี่ย ปราสาทแห่งนี้กลายเป็นที่รู้จักครับ ประจวบเหมาะกับช่วงเวลาเดียวกันที่ชาวบ้านในท้องถิ่นเนี่ยมาขอกับนางใบแบก ถ้ามีจริงช่วยให้สถานที่แห่งนี้กลายเป็นที่รู้จัก แล้วชื่อของปราสาทใบแบกก็กลายเป็นที่รู้จักภายในเดือนตุลาคม 2568 ครับ นับแต่นั้นเป็นต้นมาที่นี่กลายเป็นจุดสนใจ มีผู้คนเข้ามาทั้งที่ในอดีตที่นี่คือป่ายาง ไม่มีใครเข้ามาเลย มีแต่ชาวบ้านที่เข้ามาทำงานในพื้นที่แห่งนี้ ใครก็ตามที่เข้ามาที่นี่เนี่ย แล้วคิดหยิบฉวยเอาสิ่งต่างๆ ออกไป นางใบแบกจะตามไปทวงคืนครับ